พี่น้องลากแล้ว ลากแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้โหครับ โอ้ ปลาชะโด เล่นแล้วครับพี่น้อง เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ ปุ๊บ มีตอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ ลงไปปุ๊บ ตอดปั๊บเลยบ่ครับ มีงานมื้อนี้กันครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีอ้ายน้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้ไทบ้านอิสานก็พาพี่พาน้องมาตกเบ็ดคันไม้ไผ่คือเก่าครับผม เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดไว้แล้วครับผม ครับ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังใดครับผม มาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังใดครับ ป้อมหายพี่น้อง ป้อมหายครับ โอ้ ปลากาครับผม ได้ปลากาตัวแรกครับผม โอ้ หย่อนลงดึงแบบนั้นเลยครับพี่น้อง บ่ตอดเลยครับ จมหายไปยามใดบ่รู้เลยครับ มีลากแล้วครับพี่น้อง ลากเบาๆ แล้วครับ ลากแล้วครับ โอ้ ผมว่าแล้วครับ น้องครับ เรียบร้อยครับ ปลาเข็งใหญ่ครับผม โอ้ ตัวปลาเข็งงามอยู่เด้ครับ ครับผม แต้มสองครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ลากแล้วครับพี่น้อง ลากแล้วครับ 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 โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง แต้มที่สามครับผม ปลากาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ผมว่ามีลากแล้วครับพี่น้อง มีลากแล้วครับ มีลากแล้วครับ โอ้ โอ้ ติดไม้ทางเทิงพี่น้อง โอ้ ครับ แต้มที่ 4 ครับผม แต้ม 4 ครับผม ปลามันจะไม่ค่อยตอดนะครับ เพราะว่าตอดมันจะแบบเบาๆ ครับผม เพราะว่าผมเอาป่อมถึง เอาเหยื่อถึงพื้นเลยครับผม มันก็ลากอย่างเดียวแหละครับพี่น้อง ไม่ค่อยตอดหรอกครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ติดไม้ครับพี่น้อง เอ้า ทางเทิงมันฮกไหมครับ เอาขึ้นยาก แต้มที่ 5 ครับผม แต้มที่ 5 ครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มันถูกจังหวะเลยแบบเฮาตีน้ำนะครับผม ลากเลยครับผม จังซี่อะครับพี่น้อง หมายนี้ตกได้อยู่หมดมื้อครับผม พี่น้อง มันฮ่มหมดมื้อครับผม ต้นไม้ใหญ่ครับ สรุปยอดหมายนี้ผมก็ได้ 5 แต้มครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะย้ายที่ก่อนครับ เพราะว่ามันน่าจะหมดแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกจุดหนึ่งครับผม ครับ ลงหมายใหม่ครับ จุดใหม่ครับผม อันนี้เป็นลำห้วย เป็นห้วยธรรมชาตินะครับ ถ้าแถวบ้านผมจะเรียกห้วยเซกาครับผม ไปแล้ว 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 แต้มที่ 6 ครับ เออ ปกติมันก็กินแล้วพี่ อ้ายเพิ่นอยู่ฟากพุ้นครับผม
เอายามแล้วก็เป็น
หมาน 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 ได้หกแต้มแล้วครับพี่น้อง แล้วครับ ตอด ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ โอ้โห ได้แล้วครับ ปลาก่าครับพี่น้อง ดีอยู่ครับ หนึ่งตัว โอ้ พี่น้อง โอ้โหครับ โอ้ ปลาชะโดครับผม ได้ชะโดครับผมพี่น้อง โอ้ ครับผม ลูกชะโดครับ โอ้ ยังสวยเลยครับ ลูกชะโดครับผม โอ้ ลูกชะโดมากินเฉยครับเมื่อกี้นี่ มีตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดยิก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 แล้วครับ ตอดยิกยิกแล้วครับ ตอดยิกยิกแล้วครับ โอ้ ปลาก่าครับ <laughs> นึกว่าลูกชะโดอีก ครับ แล้วครับผม จุดนี้กินดีอยู่ครับ กินต่อครับ ถ้าเอาเหยื่อถึงพื้นนี่ ทุ่นจะไม่ค่อยจมครับพี่น้อง แต่สังเกตแต่ว่ามันกระดิกหรือว่ามันลากอะครับ เล่นแล้วครับเนาะ เล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับ โอ้ โอ้ กระสูบครับผม กระสูบครับ <laughs> นึกว่าลูกชะโดอีกแล้วครับผม มันอยู่ใต้น้ำมันคือกันกับลูกชะโดเลยครับผม เมื่อกี้นี่ มันหมานครับผม เพราะว่าฝูงปลาโดมันมากวนนะครับ ปลาก็เลยบ่ค่อยกินนะครับพี่น้อง เพราะว่าปลาอื่นมันก็ย้านปลาโดเนาะ พี่น้อง ลากแล้ว ลากแล้วครับพี่น้อง ลากแล้วครับ โอ้ ครับ ลงแป๊บเดียวครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับนี่ อย่างงามเลยครับ มีแต่ไซส์นี้แหละครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอาลงกับข้างผักกระเฉดเลยครับ ยิกๆ แล้วพี่น้อง ยิกๆ แล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ดึงเข้าผักกระเฉด โอ้ย หลุดครับพี่น้อง หลุดไปแล้วครับผม โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลูกชะโดมากวนแล้วครับผม คงจะได้ย้ายจุดใหม่แล้วครับ ย้ายไปหมายใหม่ครับพี่น้อง เปลี่ยนหมายใหม่แล้วครับพี่น้อง หมายนั้นบ่ไหวครับ ปลาชะโดกวนมาครับ กวนแล้วปลาเล็กปลาน้อย ปลาชนิดอื่นบ่กล้ามาใกล้เบ็ดเลยครับ มาลุ้นกันครับ ลาก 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 ลากครับพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเร้าใจขนาดครับ มันดิ้นแฮงฮะ เสร็จครับผม ได้เพิ่มแต้มอีกแล้วครับ มันๆ พี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับ ตอดแล้วครับพี่น้อง จมให้บ่ครับนะ จม จม เดี๋ยวผมจะลองเบิ่งครับ โอ้ ได้อีหลีครับพี่น้อง ตะกร้าครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยเด้อครับ ลุ้นกันต่อครับผม โอ้ เอาลงไปก็เล่นอีกเลยครับพี่น้อง โอ้โห แม่บักใหญ่เลยครับผม ว่าแต่หย่อนลงไปครับผม ยังไม่ถึง 5 วิเลยครับ ครับผม ลุ้นกันต่อครับ แล้วครับผม ตอดแล้วครับผม โอ้ พี่น้อง ครับผม ได้แต้มแล้วครับ มีตอดครับ ตอดอีกแล้วพี่น้อง ตอดอีกแล้วครับ เอาลงไปปุ๊บ ตอดปั๊บเลยบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง มันๆ เลยครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง หมายนี้สุดยอดเลยครับ สงสัยมาเป็นหมู่เลยครับ จุดนี้ ตอดอีกแล้วครับ ตอดอีกแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอดแล้ว จึกจึกแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับ ได้อีกแล้วครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับ ผมถ่ายแบบต่อเนื่องเลยครับพี่น้อง เพราะว่าหย่อนลงไปคราวเดียวมันกินเลยนะครับตัวนี้ มีตอดแล้วครับพี่น้อง มีตอดแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ใหญ่มากครับพี่น้อง ตัวยังงามเลยครับ สุดยอดครับผม ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดแล้วครับ ตอด ผมว่ามันกินแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าผมเอาเหยื่อถึงพื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ ติดไหมครับพี่น้อง พลาดครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเอาใหม่ครับผม ลุ้นกันต่อครับ บางครั้งจังหวะที่ผมกำลังตีน้ำจังซี่นะครับ มาลากไปเลยนะครับพี่น้อง แล้วครับ ตอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ หลุดอีกจนได้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าข้างหลังครับผม มืดฝนมาแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมอัปโหลดลงครับ ขอบคุณครับ ผลงานมื้อนี้กันครับพี่น้อง ครับผม เต็มเลยครับ ได้หลายครับมื้อนี้
ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม